เรียกว่าเป็นพื้นที่สีเขียวกลางกรุงเทพมหานครจริงๆนะครับ
ค่ะ อือฮึ
นอกจากสามารถมาฟอกปอดได้แล้ว ฟอกใจได้ด้วยที่วัดปทุมแห่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
จะได้ไม่มีข้ออ้างในครั้งต่อไปนะครับ ว่าไม่มีเวลาไม่มีสถานที่คราวหน้าครับ
อืม
แวะมาดูหนังแถวนี้มาช้อปปิ้งแถวสยาม
อ่า
แล้วก็มากำหนดจังหวะชีวิต แล้วก็หาความสงบได้ที่วัดปทุมแห่งนี้ครับ
ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วคุณผู้ชมคะไม่ใช่เฉพาะว่าที่วัดประทุมแห่งนี้ที่เดียวเท่านั้นนะคะในกรุงเทพมหานครของเราถึงแม้ว่าจะเป็นเมืองที่ดูวุ่นวายแล้วก็สับสนด้วยผู้คนมากมายนะคะแต่ว่ายังมีอีกหลากหลายสถานที่ด้วยกันค่ะที่จะทำให้เราได้ใช้ชีวิตแบบ slow life นะคะแต่ว่าจะมีที่ไหนกันบ้างนี่เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันในช่วงของ Health Box กันค่ะ
ร่วมเปิดกล่องสุขภาพโดย Pore Minimizing Smoother จาก L'Oreal Paris
กล่องสุขภาพวันนี้นะครับเราจะแนะนำสถานที่ที่เราสามารถสัมผัสวิถีชีวิตแบบ slow life
ค่ะ
ได้กลางใจเมืองเลยนะครับ มีความสับสนวุ่นวายมีความโกลาหลเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าแวะไปสถานที่ที่เรากำกำลังจะแนะนำเนี่ยเนิบช้าแน่นอน
อือหือ
เริ่มต้นจากที่แรกครับ
อืม
โรงแรมพระนครนอนเล่นครับผม
ว้าว
ที่นี่นะครับอยู่กลางใจเมืองเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็สามารถไปสัมผัสวิถีชีวิตแบบช้าๆกันได้ ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินตามรูปแบบที่เชื่อว่าชีวิตที่ดีคือชีวิตที่ช้าครับซึ่งชีวิตที่ช้านี่นะครับไม่ได้หมายถึงการเคลื่อนไหวแบบช้าครับแต่ว่าเป็นช้าในแง่ของการใส่ใจรายละเอียดในการดำเนินชีวิตบรรยากาศที่นี่ร่มรื่นมากเลยทีเดียวนะครับแขกที่มาพักนี่เหมือนกับมาบ้านของตัวเองเขาไม่มีทีวีให้แขกดูนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะติดต่อกับโลกภายนอกก็ยังมีมุมอินเทอร์เน็ตครับมีมุมหนังสือดีๆให้อ่านมีเพลงไพเราะสบายไว้ให้ได้ฟังกันนี่นะครับการตกแต่งก็สวยงามเลยทีเดียวเป็นลักษณะของการ
ค่ะ อื ม ค่ะ
paint ครับผม
อืม
บนดาดฟ้าครับเขาแปลงเป็นสวนปลูกผักออร์แกนิกนานาชนิดนะครับเอาไว้ให้ ทำอาหารเพื่อที่แขกมาพักก็จะได้รับประทานด้วยนะครับใครที่อยากจะลองไปสัมผัสที่นี่นะครับแวะไปได้ที่โรงแรมพระนครนอนเล่นครับอยู่ถนนเลียบคลองผดุงกรุงเกษมใกล้ตลาดเทวราชนะครับอยู่ในซอยเทเวศหนึ่งเข้าไปห้าสิบเมตรเองนะครับอยู่ทางด้านขวามือครับ
ค่ะ ค่ะโอ้โหก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยู่ท่ามกลางใจเมืองเหมือนกันนะคะแต่ว่าสวยงามขนาดนี้ก็เรามีแผนที่ขึ้นบนหน้าจอเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมก็ลองเดินทางไปพักผ่อนดูกันนะคะเมื่อกี้คุณเอิร์ธเป็นพระนครนอนเล่นของโอเองก็มีเหมือนกันนะคะแนะนำคุณผู้ชมไปอีกหนึ่งที่ค่ะที่นี่นะคะก็คือบ้านศิลปินนี่เองค่ะคุณผู้ชมบ้านศิลปินแห่งนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครชอบบรรยากาศแบบบ้านไม้ริมน้ำแล้วก็สัมผัสบรรยากาศสบายๆลมเย็นๆแล้วล่ะก็ต้องไปที่นี่ค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะเขาบอกว่าเหมาะมากๆกับการนั่งจิบชาด้วยอลองไปชมภาพกันดูนะคะว่าจะสะดวกสบายมากขนาดไหนไปชมกันค่ะนะคะอันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศในส่วนของบ้านศิลปินนะคะซึ่งก็อยู่
อืม
ติดกับแม่น้ำเลยทีเดียวเห็นไหมคะว่าก็จะมีการสัญจรไปมาอยู่เรื่อยๆนะคะ ที่นี่ค่ะอยู่ในชุมชนเก่าที่คลองบางหลวงนะคะ ตัวบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านไม้เก่าสองชั้น ทรงก็จะเป็นทรงมะนิลานะคะ อันนี้เป็นของตระกูลรักสำรวจนะคะ สร้างขึ้นมาตั้งแต่ในสมัยกรุงธนบุรีค่ะแล้วทราบไหมคะว่าอายุอานามเนี่ยยาวนานมากกว่า สองร้อย ปีแล้วนะคะ ที่นี่เนี่ยโอ้โหเสน่ห์ของเขาก็คือว่าลมเย็นสบายมากๆ เหมาะกับการนั่งจิบกาแฟอย่างที่โอบอกไปนะคะ แถมยังมีแกลเลอรี่นะคะภาพถ่ายภาพวาดสีโปสเตอร์สวยๆ ให้เราได้ชมกันด้วย และเขายังมีการสอนวาดรูปนะคะ หรือว่าอาจจะมาเพลิดเพลินกับกิจกรรมการถ่ายรูปก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากจะมาเรียนรู้การถ่ายรูป จะลองมาเป็นนายแบบหรือว่านางแบบให้กับศิลปินของเราก็ได้นะคะและที่สำคัญค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมีมุมสงบสงบหรือว่าหาสมาธิหรือว่าสร้างกำลังใจให้กับตัวเองที่เนี่ยน่าจะไปแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้เหมือนกันนะคะสำหรับบ้านศิลปินนี้นะคะ อยู่ที่ถนนเพชรเกษมซอย ยี่สิบแปด ติดกับวัดคูหาสวรรค์นะคะ คุณผู้ชมเองสามารถจอดรถไว้ที่วัดคูหาสวรรค์แล้วก็เดินไปตามริมคลองบางหลวงประมาณ ห้าสิบ เมตร สุดซอยก็จะเห็นบ้านศิลปินตามแผนที่ที่เราขึ้นหน้าจอนี้นะคะ แล้วต้องบอกเลยนะคะว่าเขาเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นเข้าชมฟรีอีกด้วยค่ะ
ไปสัมผัสวิถีชีวิตแบบ slow life กันได้นะครับสองที่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่าหลายคนบอกว่าน่าจะเป็นที่ที่เหมาะกับผู้ใหญ่แต่ถ้าเป็นเด็กๆล่ะนะครับ
ค่ะ อือ อ่า เอาก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
เขามีการปลูกฝังเลยครับแต่ว่าคราวนี้เป็นโรงเรียนนะครับผมนะครับโรงเรียนที่นี่อยู่กลางใจเมืองเลยสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดครับผมคือโรงเรียนวิถีพุทธชื่อว่าโรงเรียนทอศรีครับ
อ่า ค่ะ โอ้โห
โรงเรียนแห่งนี้นะครับ